สวัสดีค่ะ มาดูการบ้านนักเรียนป้าอ้อยนะคะ นักเรียนอาวุโส พี่อ้อยเนี่ยอายุ หกสิบห้า นะคะ ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า การบ้านของพี่อ้อยคือให้เขียนเรื่องนะคะ ให้แต่งเป็นเรื่อง หัวข้อคือ my house นะคะ พี่อ้อยเลือกเองว่าพี่อ้อยจะเขียน past tense นะคะ เรื่องที่เขียนมาก็ต้องเป็น past tense ทั้งหมดเลยนะคะ เราจะไม่นึกไปว่าเหตุการณ์เป็นตามจริงได้หรือไม่ได้ เราฝึกเขียนตามโจทย์นะคะ เป็น past tense นะคะ เริ่มจากโจทย์ก่อน พี่อ้อยเขียนว่า writing story ตรงนี้ต้องใส่ article ด้วยนะคะ เป็น writing a story นะคะ ประโยคต่อมาเรื่อยๆ อ่านให้ฟังด้วย When I was a child คำนี้อ่านว่า child นะคะ ไม่ใช่ชายนะคะ พี่อ้อยมีวิดีโอในช่องของพี่อ้อยเอง ส่งการบ้านอันนี้ แล้วเขาก็อ่านให้ฟังด้วย ไปเช็คที่วิดีโอพี่อ้อยได้นะคะ When I was a child, I lived in the house with my parents, sisters and brother in Bangkok suburb. Our house was made from bamboo wood with the palm leaves roof. ตัวนี้นะคะ เราจะไม่พูดว่า on the roof เราจะพูดว่าหลังคา เป็นหลังคามุงจาก palm leaf นะคะ ใบจาก <laughs> ถ้าโอ๊ตแปลผิดขออภัยนะ เพราะโอ๊ตไม่รู้ว่าใบต้นปาล์มเขาจะเป็นใบจากไหมแต่โอ๊ตเห็นภาพคือหลังคามุงจากนะคะ On the roof เนี่ย คือเอาไปใส่ไว้ข้างบน เราใช้ลักษณะ adjective กับนามขยายไปเลย เป็นหลังคามุงจากก็คือหลังคาที่ทำด้วยจากนั่นเองนะคะ It was a beautiful childhood memory จบแค่นี้ เอา childhood มาเป็น adjective ขยาย memory นะคะ ไม่ต้องเป็นแบบที่ไว้เขียนคือ it was a beautiful memory <laughs> memory it was a beautiful memory for childhood life อันนี้ก็ขยายยาวไป ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะ แต่เราฝึกการเขียนให้กระชับได้ด้วยการใช้ adjective นาม adjective นามเยอะๆนะคะ However, I wanted to have my own house when I grew up. I started working when I was nineteen years old and saved bit by bit money until one day I was able to take over the bankrupt house from the bank. ตรงนี้เนี่ยนะ ไม่จำเป็นต้องใส่ from the bank ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามี bankrupt คือบอกถึงว่าบ้านที่เขาล้มละลายเฉยๆอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเราอยากใส่ from the bank ก็คือธนาคารยึดไว้ด้วยก็ได้นะคะ ส่วนประโยคยาวๆตรงนี้นะ จะบอกว่าเป็น run on นะคะ คือประโยคยาวมากต่อเนื่องมี subject หลายครั้งด้วยนะคะบัวไม่ได้คอมเมนต์เอาไว้ The house was very old and damaged. After I bought it for five years, I considered to renovate it. According to my first renovation, I spent almost a million หน่วยเงินต้องใส่ด้วยนะคะ and moved in. I asked my mother to live with me. There were นะคะ There were myself, my mom, one cat, and three dogs in the house นะคะ หรือ in the beautiful house ตรงนี้เนี่ย ต้องมี tense ไม่ใช่มี tense <laughs> verb to be ครั้งเดียวนะคะ verb to be ครั้งเดียว There were ข้างบนแล้วนะคะ แล้วข้างล่างไม่ต้องมีอีกนะคะ Until now until วงเอาไว้ เพราะว่าข้างบนก็ใช้ until แล้ว now now เนี่ย ผิด tense <laughs> เราอาจจะเขียนบอกว่า it was twenty-four years หรือ it had been ก็ได้นะคะ เป็น past tense เราถึงใช้ had ไง แต่ until now เนี่ย ตัดทิ้งนะคะ It was twenty-four years since I bought this house หรือ it had been twenty-four years since I bought this house เราบอกแล้วไงว่าเราทำตาม tense เราไม่ได้พูดถึงว่าในความจริงณตอนนี้นับถึงตอนนี้ไม่ใช่ เราทำตาม tense นะคะ Unfortunately, I was not at my own house anymore because I moved to the U S A and live with my husband จบแค่นี้นะคะ ของพี่อ้อยเขาเขียนว่า I moved to live with my husband in the U S A ก็ได้นะ ของพี่อ้อยก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะโบราณเน้นใช้ adjective นาม adjective นามนะคะ สนใจเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐานกับโอ๊ตนะคะ สอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook นะคะ เพจในประกาศนี้นะคะ ระยะเวลาในการเรียนไม่ได้มีกำหนดนะคะว่านานแค่ไหนอยู่ที่ผู้เรียนนะคะ จ่ายรายเดือนราคาเท่าไหร่ ถามในเวลาที่คุณตัดสินใจหรือสนใจจะเรียนนะคะ ว่าตอนนั้นคิดเท่าไหร่นะคะ ราคาปรับอยู่เรื่อยนะคะ รายละเอียดอยากรู้คุยกันก่อนค่อยตัดสินใจนะคะ เราเรียนทาง ไลน์ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาฟังใครที่ฝึกแต่งเรื่องอยู่นะคะ แล้วไม่มีใครดูให้แนะนำให้ โอช่วยได้เบื้องต้นตามนี้นะ คุณเอาเรื่องของคุณมาใส่ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ แล้วโอจะแก้ไปให้ แล้วก็จะทำวิดีโอให้ด้วยถ้ามีอารมณ์ <laughs> อยากทำนะคะ ขอให้ขยันขยันกันนะคะ และทักษะเราจะพัฒนาไปด้วยกันจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ